Welcome to English class with Teacher Reena นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษกับครูรีน่าเหมือนเดิมเลย ค่ะ เรามาดูอ้อยก่อนอื่นก็คือต้องตัดบิยะหนึ่งนาทีก่อนนะคะ วันนี้ยังอยู่ในหัวข้อการละหมาดที่สมบูรณ์นะคะ หะดีษที่ ยี่สิบสอง รายงานจากท่านยาบิร อิบนุอับดุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮู กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า การทิ้งละหมาดนำมุสลิมไปสู่กูฟุรและชิริก ก็คือการทิ้งละหมาดเนี่ยจะนำเราไปสู่หนทางที่ไม่ดี แสดงว่าเราต้องห้ามทิ้งละหมาดใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า โอเค ต่อมาเมื่อวาน เมื่อวานอะสับสนกันใหญ่เลยใช่ไหม เดี๋ยวครูจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการเติม s กับการเติม es ให้นะคะวันนี้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราทบทวนก่อน pronoun คืออะไร pronoun ก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อ คนที่เรากล่าวมาก่อนหน้านี้ เข้าใจไหม ใช่ไหมที่เราสมมุติว่าเราพูดว่า สมมุติว่าครูพูดว่าเอ่ออนุชา อนุชาอ๋อ ถ้าครูพูดว่าออนุชา is lovely เอออนุชาน่ารักนะ แล้วก็ครูพอประโยคต่อไปครูก็บอกว่า he is very lovely ครูก็บอกว่าเขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ he he ในที่นี้ก็คือเขาคนนี้ไง อนุชาคนนี้ไง เดี๋ยวเราครูครูอธิบายให้ฟังแบบง่ายแบบง่ายๆ เดี๋ยวนักเรียนอย่าสับสนนะ เราจะต้องไปแบบไม่เป็นไรลูก เราต้องคิดภาพตาม เช่น ครูพูดว่าอันแรกใช่ไหมอนุชา อนุชา is is อะไรดี is tall ดีกว่านะ is tall แปลว่าเขาสูง อนุชา is tall แล้วพอประโยคต่อมาครูก็บอกว่า he is he is lovely อ่ะ ลอง อนุชา is tall he is lovely อนุชาเนี่ยสูง เขาน่ารัก เขาคนนี้ในที่ไหน เขาคือใครในที่นี้ เขาไหน ก็เขาที่เป็นชื่ออนุชานี่แหละ เพราะเราคุยอยู่ เข้าใจไหม เราคุยอยู่ว่าก่อนหน้าเนี่ยอนุชาเนี่ยเขาอะสูง แล้วพอประโยคต่อมาเขาครูบอกว่าเขาเนี่ยน่ารัก แสดงว่าเราก็เข้าใจได้แล้วว่าเขาไหน เขาคนนี้ก็คืออนุชา ถูกไหมลูก เข้าใจไหม ง่ายๆไหม ก็คือคำสรรพนามเนี่ยก็คือใช้แทนชื่อคนน่ะ ที่เรากล่าวถึงมาก่อนหน้านี้แล้วอะเข้าใจไหมลูก เอาเป็นแบบนั้นนะ ก็คือคำสรรพนามเหล่านี้ I he she it we they you เนี่ยก็คือเราใช้แทนชื่อคนที่เรากล่าวมาข้างต้นแล้ว เขาเข้าใจแล้วว่าคนที่เราพูดถึงคือใครนะคะ เข้าใจไหมลูก สมมุติว่าครูกำลังพูดถึงทันพิชาอยู่อะครูก็บอกว่าทันพิชาแบบนู้นแบบนี้ แล้วก็ครูก็ใช้ไม่พูดชื่อเขาแล้ว แต่ครูจะเปลี่ยนว่า she หล่อนแบบนู้นแบบนี้นะ เข้าใจไหมก็คือเราเข้าใจแล้วว่า she ในที่นี้คือเราหมายถึงใคร เข้าใจไหมคะ ไม่เป็นไรลูกเราค่อยๆเรียนกันไปเราค่อยๆปรับกันไป เราค่อยๆเข้าใจกันไปไม่เป็นไรนักเรียนอาจจะงงว่าอะไรครู pronoun คืออะไร ไม่เป็นไรเราค่อยๆปรับกันไปนะ แต่ว่าอยากให้เข้าใจว่า pronoun ก็คือคำเนี่ยคำนี้แหละ I he she it we they you และเอามาแทนชื่อคน ที่เราเข้าใจแล้วว่าอ๋อเราเราพูดแล้วว่าอ๋อเขาคือคนนั้นนะเราเข้าใจแล้วว่าคนที่เราเอามาพูดเนี่ยเรารู้แล้วว่าหมายถึงใครเข้าใจไหมเข้าใจไหมโอเคอ่ะพักเรื่อง pronoun ไปจำไว้ในใจแล้วเอาแล้วแล้วเข้าใจไว้ว่าอ๋ออ๋อมันคือแบบนี้นะ แล้วก็เมื่อวานเราเรียนเรื่อง verb ใช่ไหมคะอ่า verb action verb ก็คือ action verb ก็คือการกระทำที่เป็นกริยากริยาที่เกี่ยวกับการกระทำต่างๆ เช่น วิ่งอ่ะ run วิ่ง clean ทำความสะอาด dance เต้น walk เดิน cry ร้องไห้ crawl คลาน fight ต่อสู้ laugh หัวเราะ ride ขี่ listen ฟัง read อ่าน write เขียน think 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 คิด cook ทำอาหาร climb ปีน drink ดื่มอ่าโอเค เดี๋ยวทบทวนให้แค่นี้นะ ส่วนวันนี้นั้นคุณครูมีกฎข้อหนึ่งให้นักเรียนจะท่อง ให้นักเรียนได้ท่องนะคะ เป็นกฎที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการเติม s หรือว่า es ง่ายขึ้น เพราะว่าวันครูให้แต่งประโยคแล้วก็ครูไม่ได้เอาขอมาด้วยเมื่อวานครูไม่ได้เน้นเกี่ยวกับการเติม s หรือว่า es ให้นักเรียนเข้าใจมากก็เลยทำให้นักเรียนอาจจะสับสน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงก็คือสับสนนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เราไม่เราอย่าไปบอกมาว่ายากเราเข้าใจได้ลูกเราต้องบอกว่าเข้าใจได้ เราเข้าใจได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่ามันยาก เราจะปิดกั้นสมองเราไม่ให้มันเข้าใจ เราต้องบอกว่ามันเข้าใจได้ เราทำได้ แล้วก็เราก็จะทำได้นะคะนะคะสู้ๆเอาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาท่องกฎสามเก้ากันฮะก่อนอื่น มาดูกฎสามเก้าคืออะไร เราไม่ต้องเข้าใจก่อนว่ากฎสามเก้าคืออะไร เราก็จำว่ากฎสามเก้าก็คือกฎสามเก้านั่นแหละ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกฎสามเก้าก็คือเขาเขาเอาคำ pronoun ที่เราเข้าใจเมื่อกี้มาบอกแล้วว่ามาบอกว่ามันเป็นกฎที่ใช้ในการเติม s หรือว่า es เนี่ย s หรือว่า es นะคะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกว่าคำไหนต้องเติม s คำไหนต้องเติม es นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เฉพาะวันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวคาบหน้าครูจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเติม s และก็ es วันนี้ให้ท่องกฎสามเก้าให้แม่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกฎสามเก้าเวลาครูบอกว่ากฎสามเก้าก็คืออ่ะเรามาท่องกฎสามเก้ากันค่ะหนึ่ง สอง สาม I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บนไม่ล่างเติม s หรือ es บนไม่เดี๋ยวกากบาทไว้ก่อนว่าบน ไม่นะจ๊ะ ไม่นะจ๊ะ บนไม่เดี๋ยวเอาสีแดงดีกว่านะ จะได้แบบเออว่าไม่แน่ๆข้างบนอะไอ้คำเหล่านี้เนี่ยมันต้องไม่เติมแน่ๆอันเนี้ยคำ I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งเนี่ย ถ้ามันขึ้นต้นประโยคเมื่อไรมันเป็นประธานของประโยคเมื่อไรมันจะต้องไม่เติมอ่าไม่นะมันไม่เติมนะ s กับ es เข้าใจไหมก็คือไม่ไม่เติมไม่ไม่เติมเติม s หรือว่า es ตรงไหนครูอ๋อก็เมื่อวานไงเราเกิดข้อผิดพลาดกันแล้วใช่ไหมล่ะเราเกิดเราเกิดกันว่าโอ้แล้วเติม s หรือว่า es ตรงไหนใช่ไหมเมื่อวานอะก็เวลาเราแต่งประโยคไงจำไว้นะเติม s หรือ es ที่ verb ตอนเราแต่งประโยคเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมเวลาเราแต่งประโยคก็คือเราจะแต่งแบบนี้ใช่ไหมสมมติ you eat you eat banana คุณกินกล้วยเออ banana มีหลายอันกล้วยหลายอันไม่เป็นไร you eat banana คุณกินกล้วยแต่ถ้าแต่ถ้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้สังเกตก่อนไม่ไม่ไม่รีบเดี๋ยวเดี๋ยวลบใหม่ดีกว่าสงสารเขียนสวยๆกว่านี้เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษด้วยจะพยายามเขียนให้สวยกว่านี้ you เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องท่องตรงนั้นก่อนเดี๋ยวมาฟังครูอธิบายก่อนเดี๋ยวครูครูจะให้เวลานักเรียนท่องเรามาดู you เมื่อวานครูให้นักเรียนแต่งประโยคใช่ไหม you เอาคำว่า eat มา eat ซึ่งแปลว่ากินมันเป็น action verb นะคะมันเป็นการกระทำที่บอก verb การกระทำนะ you eat banana You eat bananas ก็คือกล้วยหลาย ๆ อันนะ ใส่จุดด้วยเวลาแต่งประโยคนะคะ จุดไว้ข้างหลัง You eat banana อ่า อันนี้คือ verb นะคำว่า eat คือ verb เพราะว่า eat แปลว่ากิน อ่า มันเป็นการกระทำถูกไหมอ่ะ ต่อไปอีกอีกประโยคนึงครูจะบอกว่า she eat อ่ะครูเติม s ba na นะเดี๋ยวเขียนมาให้สวยๆ She eats banana เหมือนกันเลยโครงสร้างประโยคแค่เปลี่ยนที่ประธาน นักเรียนเห็นประธานของครูไหม เห็นประธานไหม ประธานข้างบนก็คือเป็น you ใช่ไหม ประธานข้างล่างของครูเป็น she อ่ะเรามาดูเรามาพิจารณาประโยคนี้กัน อ่านักเรียนไม่ต้องสับสนนะลูก ฟังดีๆ เนี่ย you you ในกฎสามเก้ามันอยู่บนหรือว่าอยู่ล่างเราไปหา เออ อยู่บนหรือว่าล่างนะคำว่า you อ่า you นี่ครูอยู่บน อ่า แล้วก็เขาบอกว่าอยู่บนเนี่ย ในกฎสามเก้าเขาบอกว่าอะไร เดี๋ยวเรามามาท่องสูตรสามเก้าอีกที I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บนไม่ล่างเติม s หรือว่า es บนไม่ต้องนะคะ บนก็คือไม่เติมมาลูก ไม่ก็คือไม่เติมนะคะ แสดงว่า you มันอยู่บน เติมตรงไหนไม่เติมตรงไหน ไม่เติมที่ verb ค่ะ verb เวลาเราแต่งประโยคเห็นไหม อันนี้ eat แปลว่ากินมันเป็น verb มันเป็นการกระทำมันเป็น action verb ก็คือการกระทำอ๋อไม่ต้องเติมครู เพราะว่ามันอยู่บน you อยู่บนไม่ต้องเติมมัน โอเค ถูกต้องค่ะ you eat bananas ก็คือเขากินกล้วยอ่ะต่อไปต่อไป มาดูคำว่า she eats bananas อ่ะ มาดู มาดูที่ว่า she อยู่บนหรือว่าอยู่ล่างครู อยู่บนหรือว่าล่างนะ อ่ะ ท่องก่อน ท่องก่อน I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง อ่าอ่าเจอยัง she เจอยัง อ่า นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ she นี่ก็ she โอเค she อยู่ล่าง แสดงว่า she อยู่ล่างใช่ไหมอ่ะ she เติมไหม verb ของ she ต้องเติมไหมเวลาเอา she มาแต่งประโยค ขึ้นต้นประโยค มาแต่งเป็นประธานของประโยค แสดงว่าเขาบอกว่าอ่ะ he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บนไม่ล่างเติม s หรือ es อ่าแสดงว่า she ถ้า she มาอยู่เป็นอยู่เป็นประธานของประโยคเมื่อไรเอามาแต่งประโยค แล้วขึ้นต้นเป็นประธานของประโยคเมื่อไร verb ของ she ต้องเติม s หรือว่า S อ่า โอเค เข้าใจแล้วนะ เข้าใจแล้วนะ นี่เห็นไหมกูเติมให้มันแล้ว โอเคไหม She eats banana. She eats bananas. อ่าเขากิน หล่อนกินกล้วย เข้าใจไหม เข้าใจไหมทีนี้ พอเข้าใจไหมคะ อ่า โอเค อ่ะครูอธิบายการเติมแล้วก็ไม่เติมไปแล้วนะ ส่วนในวันนี้นั้น คุณครูจะให้นักเรียน เขียนกฎสามเก้าลงไปในสมุด อ่ะ หน้านี้เลย เขียนเลย เขียนลงไปเลย หน้านี้ นะคะ เขียนเลย Today is Thursday nine September twenty twenty-one วันนี้วันที่วันพฤหัสที่ เก้า นะคะ เดือนกันยายนนะคะ พศ สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเขียนเลยหัวข้อกฎสามเก้า เขียนเลย I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน อ๋อ มีอีกข้อหนึ่งนี่นะ สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งมันคืออะไรล่ะครู ใช่ไหม แล้วสิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งมันคืออะไรล่ะครู โอเค เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนฟัง อ่ะ ครูขอครูอ่ะ สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งคืออะไร อ่ะ เช่น เช่น เช่นคำนี้ อ่ะ เช่นคำนี้ไงเมื่อกี้ในในประโยคครูก็ อ่ะ เช่น เช่นคำว่า cat เอ้ย no no cat เดี๋ยวครูจะบอกว่า a cat a จำไว้นะ a จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะลูก a cat แปลว่าแมวหนึ่งตัว มีค่าเท่ากับหนึ่งไหม มากกว่าหนึ่งไหมแมวหนึ่งตัว สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งไหม มากกว่าไหม ไม่ แสดงว่า a cat ต้องอยู่ในข้อนี้ เพราะมันเท่ากับหนึ่งไง a cat เท่าเป็นแปลว่าแมวหนึ่งตัว แสดงว่าสิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งอ่าอ่ะสมมติ สมมติ เดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนอาจจะงงก็ไปเขียน cat อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวกูจะเขียนตรงนี้ a cat เนี่ยครูจะตอนนี้ครูครูครูกำลังอธิบายสิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งอยู่นะ อันนี้สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งว่ามันคืออะไรนะคะ อะไรก็แล้วแต่ลูกที่เท่ากับหนึ่งบนโลกนี้ เช่น a cat แปลว่าแมวหนึ่งตัว อะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นต้นด้วย a จะเท่ากับหนึ่งนะ a cat a rat หนูหนึ่งตัวอะอะไรก็แล้วแต่ รีน่าได้ไหมรีน่าเท่ากับหนึ่งไหมรีน่าก็เท่ากับหนึ่งนะเพราะรีน่าคนบนโลกนี้ลูกต่อให้เขาชื่อซ้ำกัน แต่ว่ารีน่าคนนี้จะมีแค่คนเดียวในโลกเข้าใจไหมรีน่าก็เท่ากับหนึ่งอ่ะโอเคอะไรอีก a teacher เออครูหนึ่งคน a police a police อ่าตำรวจหนึ่งคนเข้าใจไหมอะไรก็แล้วแต่ที่เติม a อ่ะหรือว่าใส่ the ไปไป เพราะว่าถ้าใส่ the ไปเราจะแปลว่าอ่ะตำรวจคนนั้น the teacher คุณครูคนนั้น the cat แมวตัวนั้น ถ้าตัวนั้นมันก็ต้องตัวเดียวถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกไหม โอเค เรามาดูประโยคที่ครูจะแต่ง ถ้าครูบอกว่า a cat มันคือแมวหนึ่งตัวนะ a cat เนี่ย a cat แมวหนึ่งตัว eat อ่ะเรามาคิดกันว่า eat เนี่ยเราต้องเติมไหมคำกริยาของ a cat เนี่ยจะต้องเติม s ไหม eats many fish eats a fish เอาดูประโยคนี้นะ นักเรียนดูประโยคนี้นะ A cat eats a fish. A cat eats a fish. A cat แมวหนึ่งตัวกินปลาหนึ่งตัว แล้วแมวหนึ่งตัวต้องเติม s ที่ verb มันไหมลูก เนี่ยนี่คือ verb ของมันนะ eat ซึ่งแปลว่ากิน ซึ่งแมวหนึ่งตัว แมวหนึ่งตัว แมวหนึ่งตัวอยู่ในกฎข้อไหน สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งไหม มากกว่าไหมแมวหนึ่งตัวมากกว่าหนึ่งไหม a cat เท่ากับแมวหนึ่งตัว สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งอ่าต้องอยู่ในกฎข้อนี้ถูกไหม เพราะมันคือสิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งเพราะว่า a cat เท่ากับแมวหนึ่งตัว แสดงว่าคำกริยาของมันจะต้องเติม s อ่าอย่าลืมนะ A cat eats a fish อืมแมวหนึ่งตัวกินปลาหนึ่งตัว เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ ก็คือตอนนี้คุณครูกำลังอธิบายคำว่าเอ่อสิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งอยู่ ก็คืออะไรก็แล้วแต่ลูกที่มันเท่ากับหนึ่งอะ A cat a dog อะไรก็แล้วแต่ที่เท่ากับหนึ่งนะคะ นะคะ อย่าลืมกฎข้อนี้ก็คือ he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่างเติม s หรือ es แล้วข้างบนที่มากกว่าหนึ่งล่ะครู เออ แล้วมากกว่าหนึ่งล่ะครูอ่ะเช่น เช่นอะไร มากกว่าหนึ่ง cat cat อ่ะ ถ้า cat เติม s ไปแบบนี้แสดงว่าแมวหลาย ๆ ตัว ถูกไหม ถูกไหม เพราะว่า cat คือคำนาม คำนามเติม s เมื่อไหร่เท่ากับมันมีเยอะ มันมีมากกว่าหนึ่ง เออ ก็ใช้คำนี้เลย cat อ่าครูอธิบายอีก เมื่อกี้ อ่าลีลองแต่งประโยค cat eat a fish ไม่ต้องไปสับสนกับข้างหลังนะลูก เวลาเราแต่งประโยค เราเอาเฉพาะตัวหน้าเราเจอประธานกับกริยาก็จบ อันนี้คือกรรมนะ a fish ก็คือปลามันถูกแมวกินเนี่ยมันคือกรรมนะคะ มันคือกรรม มันคือส่วนขยาย มันคือกรรมที่มารองรับว่าแมวมันกินอะไรนะ ไอ้ข้างหลังนี้เราไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั้นมันก่อน เพราะคือมันคือส่วนขยายนะข้างหลังอะ่ะ เข้าใจไหม เรามาดูมาเช็คข้างหน้าก็คือประธานของประโยคก็คือ cat cat อ่ะเห็นคำว่า cat เติม s ไหม cat เติม s เมื่อไหร่แสดงว่าแมวหลาย ๆ ตัว สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งก็คือเออเนี่ยเข้ากฎ สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งก็คือเข้ากฎข้อนี้ สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งก็คือแมวหลาย ๆ ตัวถูกไหมอ่า It จะต้องไม่เติมบนไม่แล้วไม่ต้องเติมแล้วไม่ต้องเติม s แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ย I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบนไม่ เออ ก็ไม่ต้องเติมแล้ว s จะไม่ต้องเติม เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมอ่าจำไว้ให้ดีว่า เมื่อไหร่ที่คำที่อยู่ข้างบนไปเป็นประธานของประโยคคำกริยาจะต้องไม่เติม s เนี่ยคำเหล่านี้ I we you they และก็สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็คือเราต้องพิจารณานิดนึงว่าสิ่งที่เรานำมาเป็นประธานนั้น มันมีค่ามากกว่าหนึ่งไหมหรือว่าถ้าเท่ากับหนึ่งนะคะอ่าแล้วถ้า he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งมันต้องอยู่ข้างล่าง แสดงว่าคำกริยาของมันจะต้องเติม s หรือว่า es นะคะลูก โอเคไหมโอเคไหมเออ แล้วก็ต่อไป ต่อไปนะคะอ่ะเรามาดูหลักการท่องประโยคของวันนี้ ก็คืออันนี้ครูอธิบายแล้วนะ อธิบายไปแล้วนะ ว่ามันมันใช้ยังไง อธิบายตอนเมื่อกี้อ่ะครูอธิบายไปว่ากฎสามเก้าอ่ะมันใช้ยังไง ก็คือถ้าเราเอาประธานที่อยู่ข้างบน มาเป็นประธานในการแต่งประโยค เราต้องเติม เราจะต้องไม่เติม s หรือ es ที่คำกริยา แต่ถ้าเมื่อไรที่เราเอาประธานที่อยู่ข้างล่างมาเติม s เอามามาเป็นประธานของประโยค เราจะต้องเติม s หรือว่า es ที่คำกริยา แล้วก็ในการเติม s หรือ es ครูจะมาอธิบายใหม่ในคาบหน้า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน นักเรียนจะเยอะเกินไป นักเรียนจะรับไม่ไหว เอาเอาแค่นี้ก่อน ก็คือวันนี้ให้ท่องกฎสามเก้าอ่ะ มาท่องกัน เวลาท่องให้ท่องแบบนี้นะคะ กฎสามเก้า I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บน ไม่ ล่างเติม s หรือ es โอเค อ่ะ อันนี้หนึ่งรอบ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนอัดวิดีโอท่องกฎสามเก้าโดยที่นักเรียนไม่ต้องดูนะคะ ห้ามดูนะลูก เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองห้ามดู เราต้องท่องให้จำเลยค่ะ วันนี้เราจะต้องจำบทกฎนี้ให้ขึ้นใจนะคะ เอาให้ขึ้นใจจริงๆนะคะ อ่ะ มาท่องอีกครั้งหนึ่ง I we you I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บน ไม่ ล่าง เติม s หรือ es โอเค เอาใหม่นะ ท่องแบบนี้เลยนะลูก แต่ว่าห้ามดูเข้าใจไหมแล้วอ่านวิดีโอมาห้ามดู ก็คือหัดฝึกท่องให้จำก่อน I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บน ไม่ ล่าง เติม s หรือ es I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บน ไม่ ล่าง เติม s หรือ es เอานักเรียนลองพูดตามพร้อมๆกับครูเร็วหนึ่งสองสาม I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บน ไม่ ล่าง เติม s หรือ es อ่ะ ลองพูดพร้อมกับครูอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามกฎสามเก้า I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บน ไม่ ล่าง เติม s หรือ es อ่ะ วันนี้แบบนี้เลย อย่าลืมเขียนลงไปในสมุดแล้วก็ฝึกท่อง ท่องให้จำห้ามดู แล้วก็พอจำแล้วถ่ายวิดีโอส่งมาให้ครูเลย ไม่ต้องรีบนะคะ ให้จำก่อนแล้วค่อยๆถ่ายวิดีโอ ไม่ต้องทำให้มันเสร็จๆไป เราจะต้องจำมันให้ได้ขึ้นใจ เราจะได้ใช้ เราจะได้ใช้ถูก แล้วก็เราจะได้เก่งภาษาอังกฤษขึ้นนะคะ ก็คือเราจะได้รู้ว่า อ๋อ เวลาประโยคแบบนี้เราต้องพูดแบบนี้นะ เวลาในชีวิตประจำวันเนี่ย บางทีเราจะพูดเนี่ย ภาษาอังกฤษเราพูดไม่ออก ทำไมถึงเราพูดไม่ได้ ทีนี้เรารู้เรื่องนี้แล้ว เรารู้แล้วว่าการสร้างประโยคเป็นยังไง เดี๋ยวครูจะปูไปเรื่อยๆ แต่วันนี้เอากฎข้อนี้ก่อน ให้จำกฎข้อนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเราจำกฎข้อนี้เราจะไม่สับสน แล้วก็เราจะง่ายในการทำในการแต่งประโยคของเราในการใช้นะคะ มันจะง่าย อ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะ ทวนให้อีกครั้งหนึ่งมา พูดพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม I we you they สิ่งต่างๆที่มากกว่าหนึ่งบน he she it สิ่งต่างๆที่เท่ากับหนึ่งล่าง บน ไม่ ล่าง เติม s หรือ es โอเคนะ โอเคนะ แบบนี้นะ อัดวิดีโอส่งครูมาเลย โอเค สำหรับวันนี้ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ